ก็ เข้ามาเจอกันอีกแล้วนะก็ อีกคลิปต่อสั้นๆจากคลิปตัวการใช้เครื่องมือตัว ล็อกกำไรนะครับ ก็พอดีมา เห็นวันนี้ที่มาที่เข้าไปเนี่ยเป็นตัวของคู่เงิน จี เอ นะครับ คู่เงิน จี เอ ตัวนี้นะครับ ก็ พอดีมันใกล้จะถึงถึง ที พี ผมนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมในช่วงทำงานเนี่ยผมก็จะเปิดเป็น ที พี ที่เป็น เป็นแบบแมนนวลนะครับ ก็คือ ที พี ก็จะเกิดจากตัวของระบบตัวของโบรกที่ที่เขาจะสร้างให้นะครับ ตัว เอ็ม ที โฟร์ สร้างให้เนี่ย แต่คราวเนี้ยจุดอ่อนของตัวเนี้ยถ้ามันเปิดเนี่ย ถ้าเราเทรดหลายหน้าต่างเนี่ยนะครับ คือถ้าตัวไหนที่ที่ราคามันไปชนตัวกำไรก่อนเนี่ย ตัว ที พี ก่อนมันก็จะปิด ดังนั้นถ้าเราเปิดคอมทิ้งไว้แล้วเราอยู่หน้าจอตลอด เราอยู่หน้าจอตลอดนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวของระบบ Virtual นะครับ Virtual ตัวเนี้ย ซึ่งมันจะซ่อนกำไรไว้นะครับ มันดีคือ โบรกไม่เห็นนะครับ โบรกไม่เห็น ที พี ของเราไม่เห็น เอส แอล ของเรา จะมีแต่เราที่เห็นนะครับ ก็คือเป็น เอส แอล กับ ที พี ที่มันล่องหนนะครับ ก็ อันนี้ผมเซตไปที่ ห้าร้อยกับสองร้อยนะครับ ห้าร้อยจุดกับสองร้อยจุด ก็จะเห็นว่า ตัวระบบก็จะสร้างตัวที่เป็น เอส แอล ที่เป็นเส้น เอส แอล ขึ้นมา ในหน้าต่างที่เราไม่ได้เปิด อี เอ เนี่ย มันก็จะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่ง โบรกก็จะมองเห็นแบบนี้เช่นกันนะครับ โบรกก็จะเห็นแต่ไม้ที่เราเปิดอยู่ นะครับ ว่าเรามีไม้บายแล้วก็ มีการ ยกเลิกคำสั่งที่เป็น ที พี กับ เอส แอล ออกไป นะครับ ก็มาดูนะครับว่าตัวนี้จะชน ที พี ไหม ถ้าชน ที พี เนี่ย ตอนเนี้ย อี เอ ผมตั้งไว้ที่ Expert Advisor ที่ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ จุดนะครับ ยี่สิบ จุด ยี่สิบ จุดนะครับ ก็อาจจะได้เห็นระบบล็อกกำไรนะครับ ถ้าราคาเกิดกระชากแรงตรงนั้น เพราะว่า ตรงบริเวณนั้นรู้สึกจะมี จะมีเหมือนตัวนี้นะครับ เป็น เป็น liquidity นะครับ liquidity ตรงนี้อยู่อาจจะ กระชากขึ้นไปแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับ ก็ตรงนี้มันจะติดตัวของ block zone นะครับ order block เล็กๆนะครับ ตรงนี้ มันจะมี order block เล็กๆ แล้วก็เป็นโซนแถวๆเป็น hidden hidden zone ตรงนี้นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวรอดูว่าราคาจะกระชากขึ้นไปนะครับ หรือ ถ้าไม่กระชากก็อาจจะ ไม่ได้เห็น นะครับ ก็มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ตัวระบบล็อกกำไร คือสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ ห้าร้อย จุด ห้าร้อย จุดเนี่ย ตัวระบบ มันจะยังไม่ตัด ถ้าถ้าราคาถึงราคาที่เรากำหนด นะครับ ตัวตัวระบบเองเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อมันวิ่งไปถึง ห้าร้อยยี่สิบ จุด นะครับ เพราะว่าเราตั้งตัว lock profit ไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ ตัวล็อก ก็จะเริ่มทำงานตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ตอนนี้มันทับกันแล้วนะครับ ตัว profit กับตัว ใกล้แล้วนะครับ ก็โอเค ก็น่าจะ ค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ ก็นี้ยังเป็นบัญชี demo เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มี เป็นบัญชีจริงใดๆนะครับ ทดสอบระบบทดสอบเครื่องมือ ฝึกวินัยนะครับ ก็สำหรับ จี เอ เนี่ยก็เป็นคู่เงินที่ก็น่าเล่นอีกคู่หนึ่งนะครับ น่าเล่นอีกคู่หนึ่ง ก็ระหว่างรอที่ราคามันจะถึง ที พี เรานะครับ มีตัวไหนแนะนำ ก็ตัว Panel นะครับ ก็มีการเปิดยุบได้แสดงได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับตัวนี้ ก็ Fibo ตัวนี้ที่ทำมาก็มี เปิดปิด Fibo ได้นะครับ เปิด Fibo วันก่อนหน้าได้นะครับ เปิด Fibo วันก่อนหน้า โอเค close ไปแล้วนะครับ close ไปแล้ว โอเค ถึง ที พี แล้วนะครับ ก็ เมื่อกี้น่าจะ พอดีผมคิดว่าผมน่าจะตั้งตัวของ Lock Profit มันมัน น้อยเกินไปนะครับ ตัวของระบบล็อกกำไรก็เลยทำงานได้ค่อนข้างที่จะไว ก็โอเคครับ ตามระบบครับ อันนี้ก็ผมเข้ามาตอนราคาที่มันเบรกขึ้นมา กับที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ย แล้วผมก็ตั้ง เอส แอล ไว้อยู่หนึ่ง หนึ่ง Fibo นะครับ หนึ่ง หนึ่ง Fibo ตอนที่ผมเข้าเนี่ย เพราะผมเห็นไอ้ตัวของราคามันไปเคลียร์อะไรบางอย่าง นะครับ มันลงมาแล้วเนี่ย มัน มันมีการพักฐาน มันลงมาแล้วเสร็จมันเด้งขึ้นไปนะครับ ดังนั้นราคามันจะ ลงพยายามลงมาเก็บ ตัวพวกนี้นะครับ ที่เขาสร้างไว้เนี่ย มาเพื่อมาเป็น sweep zone นะครับ แล้วก็ ขึ้นไป พอผมเห็นเบรกตรงนี้ เพราะผมต้องการเทรดให้มันจบในวันก็เลยเบรกแล้วก็ตั้ง เอส แอล อยู่หนึ่ง Fibo ก็ อาร์ อาร์ มันก็ยังค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ I เดิมก็หนึ่งประมาณหนึ่งต่อสามก็เลย ตัดสินใจเข้าไม้เทรดไม้นี้นะครับ ก็ปิดไป ก็เห็นว่าพอมันไปชนเนี่ย มันก็มีปฏิกิริยาบางอย่าง เพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวของแนวต้านเดิมอะไรบางอย่างสำหรับ เป็นรายย่อยที่เขามองว่าตรงนี้คือจุดที่มันน่าจะเป็นแนวต้านได้นะครับแต่สำหรับ มุมมองของรายใหญ่คือเขาต้องการที่จะเคลียร์ตัวนี้ขึ้นไปแต่ว่าจะเคลียร์ขึ้นไปเยอะแค่ไหนเนี่ยเราต้องเราต้อง ดูหน้างานจริงนะครับว่าเขาจะไปถึงโซนนี้ถึงแค่โซนนี้หรือจะไปถึงโซนนี้เลย นะครับ ก็ต้องรอดู โอเคก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ปิดไปสอง คู่เงินนะครับสำหรับวันนี้ก็มีทองคำ จี เอ แล้วก็ได้นำเสนอตัวของระบบ ล็อกกำไรไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสไว้เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับพบกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ